สำหรับแนวคิดการพัฒนาสู่เมืองคาร์บอนต่ำนั้นได้มีสาระสำคัญที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทางสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยที่ได้ให้การสนับสนุนเทศบาลตำบลเมืองแกลงให้เป็นศูนย์ประสานงานเครือข่ายการเรียนรู้ด้านการจัดการเมืองและสิ่งแวดล้อมภาคตะวันออกมาตั้งแต่ปี 2548 จึงได้ริเริ่มโครงการที่จะขยายแนวคิดเทศบาลคาร์บอนต่ำไปสู่การดำเนินการในพื้นที่เทศบาลทั่วประเทศ ค่ะสำหรับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะสอดคล้องกับแนวความคิดในการพัฒนาไปสู่เมืองคาร์บอนต่ำยังไงอะคะ
คือในหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานให้กับพวกเราเนี่ยนะครับ เราก็ จะพิจารณาแล้วจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของความนอกจากความพอเพียงแล้วเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของความ คุ้มค่า
ค่ะ
ความที่ ต้องมีความพร้อมที่จะพึ่งพาตนเองแล้วก็มีภูมิต้านทาน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักพื้นฐานที่สำคัญนะครับที่ทำให้ เทศบาลเนี่ยมอง การพัฒนาต่างๆอย่างที่จะมีสติแล้วก็วิเคราะห์ใคร่ครวญนะครับ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ที่สุดแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ระวังระวัยนะครับ การเจริญเติบโต ทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
มันจะมีผลต่อการ เปลี่ยนแปลง โหมดการใช้ประโยชน์ในที่ดิน จนทำให้สังคมมันอาจจะเกิดความโกลาหลถ้าหากว่าเรามีการประกอบอาชีพอะไรที่
อืม
พึ่งพาดินฟ้าอากาศ เคารพธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับไม่พยายามจะเอาชนะหรือว่าไปทำลายเขา
ค่ะ
ผมเชื่อว่านั่นคือความสุขที่มันจะมีความยั่งยืน
ค่ะและสำหรับสถานที่บริเวณนี้นะคะที่เรานั่งอยู่เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างอะคะ
พื้นที่กว่า100 ไร่ในใจกลางเมืองตรงนี้ก็เป็นที่มาของ แนวความคิดที่พยายามจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ย
ค่ะ
เป็นเจ้าของ
อืม
ได้เข้าไปใช้ประโยชน์
ค่ะ
แล้วยังรวมถึงการที่มีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้ มีความเมตตานะครับ
ค่ะ
บริจาคที่ดินสมทบให้เป็นสมบัติของบ้านเมืองต่อไปอีก
อืม ค่ะ
เพราะขึ้นชื่อว่าของหลวงเนี่ยเราก็จะทราบอยู่ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นเจ้าของวันนี้วันหน้าลูกหลานก็ยังมีโอกาสได้ใช้อยู่
ค่ะ
เราก็เติมต้นไม้เข้าไปเติมการใช้ประโยชน์เข้าไป
ทีนี้พอเทศบาลตำบลเมืองแกลงเนี่ยเข้ามาดูแลพื้นที่ตรงนี้นะคะเรามีการพัฒนาเนี่ยทุกอย่างตั้งอยู่บนแนวทางเพื่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะคือเรามีการพัฒนาอะไรยังไง
ในกระบวนการต่างๆเนี่ย ที่จะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมันจะมีอยู่หลายมิติ
ค่ะ
นะครับ เช่นอย่างที่เราอยู่ในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
นอกเหนือจากประชาชนจะมีสถานที่ออกกำลังกายแล้วนะครับ
ค่ะ
เรายังมีเป็นศูนย์การเรียนรู้
อืม
เป็นโรงเรียน
ค่ะ
เราค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับในการกำหนดพื้นที่
ค่ะ
จะปลูกต้นไม้แต่ละต้นนี้ต้องคิดเยอะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าอย่างในส่วนของโรงเรียนล่ะคะตรงนี้ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยคือเราเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเหมือนกันเรื่องของพลังงานอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมคะคือเราทำยังไงบ้างคะเห็นมีโรงเรียนที่สร้างจากเหมือนเป็นบ้านดิน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
โรงเรียนอยู่เมืองแกลงวิทยาเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยก็จะมีอีกสถานะหนึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการลดโลกร้อนนะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างบ้านไม้เนี่ยต่อไปในอนาคตก็คือเราจะทำเป็นจัดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของภาวะโลกร้อนแบบนี้
ใช่ครับจะเป็นศูนย์แสดงภาวะโลกร้อนนะครับซึ่ง
ค่ะ
ทางทีมผู้ที่จัดทำนิทรรศการเนี่ยได้เข้ามาสำรวจในพื้นที่ของอำเภอแกลงอาจจะเรียกว่าอำเภอแกลงก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่ง เขาก็พบว่าส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ก็คือการอยู่อย่างแกลง
ค่ะ
อยู่อย่างที่แกลงเป็นแกลง
อืม
อยู่อย่างที่อย่าพยายามไปเปลี่ยนโหมดหรือเอาไปอย่าไปชนะ
ค่ะ
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะสำหรับโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ทำอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างอะคะ
ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับคือ ส่วนที่ทำกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรากับส่วนที่เป็นเรื่องการบริหารจัดการภายในองค์กรของเทศบาลเอง
ค่ะ
อย่างเช่นที่ทำกับภาคประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกบ้านที่ผลิตขยะ เราก็จะมีโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการสะสมแต้มในการ คัดแยกขยะนะครับที่เราเรียกว่าโครงการขยะแลกแต้ม
ค่ะ
โครงการ จัดเจ้าหน้าที่ออกไปรับซื้อขยะตามโรงเรียนต่างๆทุกสัปดาห์
ค่ะ
ลดงานพิธีกรรมทั้งหลายงานอบรมงานอะไรต่างๆแต่ทำให้มันเป็นชีวิตเป็นกิจวัตรประจำวัน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องเขตปลอดถังขยะ
อืม
นะครับมีเรื่องของ การที่จะไปคุยกับร้านรวงต่างๆให้เก็บเศษอาหารเอาไว้โดยไม่ให้ทิ้งมารวมกับ รถรวมนะครับเพื่อจะเอาไปเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับซึ่งจะอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังมีมาตรการเกี่ยวกับการจัดการภายในของเราซึ่งเราจะแยกเป็นส่วนๆเช่น มีการจัดการเรื่องของไบโอแก๊สนะครับเรื่องของการ ออกเทศบัญญัติให้ทุกบ้านต้องติดตั้งถังดักไขมันตั้งแต่ปี 2549 แล้วก็เทศบาลจะเข้าไปช้อนไขมันนะครับเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงอัดแท่ง
ค่ะ
แล้วก็ยังมีพนักงานในแต่ละส่วนนะครับที่เลี้ยงหมูเอาไว้กินเศษอาหารเลี้ยงวัวไว้กินผักผลไม้อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ของเทศบาลครับ
ในส่วนตัวของท่านนายกเองนะคะก็คือเป็นพื้นเพเนี่ยเป็นคนที่อำเภอแกลง
ครับ
จังหวัดระยองเลยใช่ไหมคะแล้วมีความสนใจในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือว่าเรื่องของการที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ใช่ครับ ครับ ผมไม่สู้แน่ใจนะครับว่า ระบบที่ผมเคยเห็นมันจะช่วย นำพาการพัฒนาบ้านเมืองได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า
ค่ะ
โดยเหตุดังกล่าวนะครับก็จึงลงสมัครรับเลือกตั้งไงครับแล้วก็
ค่ะ
ข้อสำคัญที่จะขาดไม่ได้ก็คือการที่ต้องให้เวลาเกี่ยวกับการหาความรู้ นะครับแล้วก็ศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนจากเมืองอื่นๆทั้งในและต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เราน่าจะมีโอกาสได้เห็น แล้วก็กำหนดทิศทางการพัฒนาเมือง ที่เป็นตัวของเราเองได้ที่เป็นประโยชน์สำหรับ พื้นที่ของเรากับพี่น้องประชาชนของเราได้เพราะนั้น
ค่ะ
ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเข้ามา ไม่มีใครรู้อะไรทั้งหมดนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าคิดใฝ่รู้แล้วก็ พึ่งพาระบบเท่าที่จำเป็นแต่พึ่งพา การรู้จักพื้นที่ให้มากๆเนี่ยผมว่าเราจะเห็น
สำหรับประโยชน์สูงสุดนะคะที่คนในชุมชนหรือว่าประชาชนจะได้รับจากการที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของตัวเองคืออะไรคะ
ที่สุดแล้วมันจะไหลเข้ามาที่ตัวเขาเองนะครับเช่น
ค่ะ
เราพยายามลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่ออะไร
ค่ะ
เราพยายามปลูกต้นไม้ให้มากเพื่อดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เก็บไว้ในเนื้อไม้เพื่ออะไร
ค่ะ
เราพยายามจะให้เมืองมีแหล่งข้าวปลาอาหารสำหรับพื้นที่ของเราเอง เพื่ออะไรก็เพื่อลดต้นทุนการเดินทางการขนส่งเราอาจจะได้รับทานหรือว่าบริโภคของที่ถูกลง
ค่ะ
นะครับเรามาทำเรื่องขยะเพื่ออะไรในเมื่อ ขนไปทิ้งขนไปเผาขนไปฝังก็จบแล้ว
ค่ะ
แต่นั่นมันคือความหายนะอย่างหนึ่งที่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยให้มากไปกว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยงบประมาณเราจะเสียไปเปล่าๆปี้ๆอย่างน่าเสียดาย
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย เมื่อมองถึงบริบทต่างๆแล้วเนี่ย แม่น้ำก็ดีอากาศก็ดีนะครับที่สุดแล้วไหลมาถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ตรงที่สุดเลย
ค่ะ
ครับ
หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจศึกษาแนวคิดในการทำงานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเทศบาลตำบลเมืองแกลงก็สามารถจะติดต่อไปได้อย่างหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวสิ่งแวดล้อมอื่นที่น่าสนใจกันครับ
นานมาแล้วมีพระราชาองค์หนึ่ง ทรงมองเห็นในสิ่งที่โลกมองไม่เห็น ทรงเสนอแนวคิด ให้คนหันกลับมามองตนเอง แทนการคิดแต่จะมองไปข้างหน้าอย่างเดียว ทรงเป็นแรงผลักดันให้คนในประเทศพลิกใจหันมารู้จักพอเพียง หลายปีต่อมาความคิดของพระองค์ได้รับการยกย่องจากทั่วโลก และเป็นต้นแบบให้คนหลายล้านได้เดินตาม วันนี้ กลุ่มปตท.และปวงชนชาวไทยขอร่วมกันถวายดวงใจเล็กๆที่ได้พลิกใจแล้วแด่พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดวิถีพอเพียงเพื่อความสุขที่ยั่งยืน
ที่ East Water เราบริหารจัดการน้ำด้วยความตั้งใจอย่างมุ่งมั่น เราจัดการน้ำส่งผ่านเทคโนโลยีแห่งอนาคต
เพื่อความสุขของทุกชีวิตและชุมชน เพื่อเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างมั่นคง และเพื่อการพัฒนาประเทศให้ยั่งยืนตลอดไป
20 ปี East Water เราสั่งสมประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ และยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรม สิ่งใหม่ๆต่อไปอย่างไม่มีวันหยุดยั้ง เพราะเรามองเห็น อนาคตที่สดใสของคนไทยทุกคน
20 ปี East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิต เพื่อเศรษฐกิจ เพื่อชุมชน
คุณผู้ชมครับช่วงนี้มีข่าวสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจมาฝากครับไปติดตามได้ในช่วงของเปิดผนึกครับ
วันที่ 4 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยซึ่งถูกกำหนดขึ้นเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงมีพระราชดำรัสถึงสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยและเตือนให้คนไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกโดยเฉพาะปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกที่ทุกคนมีส่วนในการรับผิดชอบร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ต่อกันที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดประกวดตั้งชื่อลูกนกกระเรียนพันธุ์ไทยตัวแรกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติภายใต้โครงการวิจัยเตรียมความพร้อมเพื่อทดลองปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยขึ้นสู่พื้นที่ชุ่มน้ำธรรมชาติในประเทศไทยซึ่งเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานกกระเรียนที่ได้นำมาทดลองเลี้ยงและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติดังกล่าวได้ให้กำเนิดลูกนกตัวแรกสำเร็จด้านนายชัยพรทับทิมทองหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากและคณะทำงานโครงการวิจัยกล่าวว่าการจัดประกวดตั้งชื่อลูกนกกระเรียนในครั้งนี้เพื่อต้องการให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยไม่ให้สูญพันธุ์อย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมาโดยจะมีการประกาศผลผู้ชนะการประกวดตั้งชื่อและมอบรางวัลในวันที่ 26 ธันวาคมซึ่งตรงกับวันคุ้มครองสัตว์ป่า ปิดท้ายกันที่ประเพณีจัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงจังหวัดลพบุรี ซึ่งจัดขึ้นวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนเป็นประจำทุกปี โดยได้รับความสนใจจากบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก อย่างไรก็ตามปีนี้ลิงมากินอาหารที่เตรียมไว้ค่อนข้างน้อย สร้างความผิดหวังให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาดู ทั้งนี้สาเหตุคาดว่ามีผู้คนจำนวนมากแห่มาดูลิงจนทำให้ลิงเกิดความตื่นกลัว
ท้ายนี้คุณผู้ชมมีข้อแนะนำหรือติชมรายการสามารถเขียนไปรษณียบัตรส่งกันเข้ามาได้ครับที่ตู้ปน23 ปนฝดินแดงกรุงเทพ 10407 หรือที่ Facebook รายการคนรักโลกครับวันนี้เวลาของรายการคนรักโลกหมดลงแล้วกลับมาติดตามชมได้ใหม่ทุกวันอังคารเวลา 15:35 น.ถึง 16 น.สวัสดีครับ